มารีวิวสถานีรถไฟนครชัยศรีกันนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมี3ราง3ชานชาลานะ สถานีนครชัยศรีก็จะอยู่ระหว่าง สถานีวัดงิ้วรายซึ่งไปทางกรุงเทพกับสถานีท่าฉลับซึ่งไปทางใต้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอาคารสถานี ตรงนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ตรงด้านหลังสถานีก็จะเงียบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ เนี่ยมีตารางกับประกาศขนส่งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมจะกลับละ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ